สวัสดีครับ ผมดร.วรพจน์ ส่งเจริญ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Chula Art Town Virtual Guide หนังสือคู่มือนำชม เมืองศิลปะแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย ภาพถ่ายผลงานศิลปะที่อยู่ในจุฬาอาร์ตทาวน์ซึ่งเป็นผลงานจากศิลปินมากกว่า 50 ชีวิต ผลงานศิลปะกว่า 50 ชิ้น ที่กระจายกันอยู่ทั่วจุฬาอาร์ตทาวน์ทั้ง 4 โซน เราจะมาพูดถึงหน้าปก ในปกหน้าท่านจะเห็นว่าด้านล่างขวามือจะมี Creative QR Code ที่เราเรียกว่า Creative QR Code ก็เพราะว่าเป็น QR Code ที่แตกต่างจาก QR Code ที่เห็นโดยทั่วไป คือมีสีสัน และสามารถที่จะสื่อสารได้ว่า QR Code นี้คืออะไร เช่นใน QR Code นี้จะมีโลโก้หรือตราสัญลักษณ์ของศูนย์ปฏิบัติการดิจิทัลฟ้าใหม่ และจะบอกว่า read me first ก็คือให้เราอ่านก่อนที่จะใช้งาน ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัวอักษรเบลเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตา ได้สามารถรับรู้ว่า ด้านหน้าปกมุมล่างขวามือมี QR code อยู่ ซึ่งเมื่อผู้พิการทางสายตาสแกน QR code นี้แล้วเข้าสู่คำแนะนำการใช้หนังสือเล่มนี้ ต่อไปเราก็จะชมด้านในของหนังสือกันนะครับ ด้านในของหนังสือก็จะพบกับสารจากคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์ดร.บุษกร บินทสัน คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนปัจจุบัน ซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ หน้าถัดมาก็จะเจอเรื่องราวของศูนย์ปฏิบัติการศิลปกรรมดิจิทัล ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการในการจัดแสดงนิทรรศการดิจิทัลครั้งนี้ เราก็จะมาสู่หน้าที่ 6 ซึ่งเป็นหน้าที่แนะนำการใช้งานหนังสือเล่มนี้ โดยหลักๆคือ เนื่องจากเป็นหนังสือรวบรวมงานศิลปะที่มีความหลากหลาย คณะผู้ออกแบบจึงออกแบบให้มีความเรียบง่าย และมีพื้นที่ของที่ว่างหรือ white space จำนวนมาก เพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบายทางสายตา และความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยด้านซ้ายมือจะประกอบไปด้วยชื่อและประวัติแนวคิดของศิลปิน โดยด้านล่างจะปรากฏ QR Code ที่ท่านสามารถสแกนไปหาข้อมูลของศิลปินแต่ละท่านเพิ่มเติมได้ ส่วนด้านขวามือจะประกอบไปด้วยรูปภาพ ซึ่งสามารถที่จะชมรูปภาพผลงานนั้นๆ พร้อมชื่อและรายละเอียดการนำทางโดยใช้ Google Plus Code และ AR Application เพื่อที่จะสแกนเนื้อหาที่เป็นสื่อ Augmented Reality หรือความจริงเสริม สื่อ AR หรือสื่อ Augmented Reality เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน Artivy ในการสแกนได้ตลอดทั้งเล่มและในโครงการบางภาพ ตัวแอปพลิเคชัน Artivy สามารถใช้ได้ทั้งบนโทรศัพท์ระบบ Android และ iOS ซึ่งสามารถติดตั้งได้จากการสแกน QR Code ในหน้านี้เพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านก่อนที่จะเข้าชม ส่วนด้านขวามือก็จะแสดงให้เห็นถึงแผนที่โดยรวมของโครงการจุฬาอาร์ตทาวน์ทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วยโซนทั้ง 4 โซน โดยในแต่ละโซนจะมีสีประจำของแต่ละโซน เช่น สยามสแควร์โซน ก็จะมีสีฟ้าเป็นสีประจำโซน Lido Connect จะมีสีเขียว และสวนหลวงโซนจะมีสีชมพู ท้ายที่สุด 3 ย่านโซนก็จะมีสีเหลือง QR Code ด้านบนสามารถสแกนเพื่อเข้าชมนิทรรศการดิจิทัล ซึ่งตัวนิทรรศการสำหรับสแกน QR Code นี้ก็จะพูดถึงปฐมบทหรือ Introduction ของโครงการจุฬาอาร์ตทาวน์ว่ามีการเริ่มต้นอย่างไร ท่านสามารถสแกน QR Code ก็จะลิงก์ไปสู่นิทรรศการดิจิทัลตัวปฐมบทเพื่อแนะนำโครงการนี้บนแพลตฟอร์ม Google Art and Culture ส่วน QR Code ด้านล่างก็จะสแกนเพื่อเข้าชมแผนที่เสมือน ในกรณีที่ท่านคิดว่าแผนที่ภาพรวมนี้เล็กเกินไป ก็สามารถที่จะสแกน QR Code และเข้าสู่แผนที่ดิจิทัลหรือแผนที่เสมือนได้ ในส่วนแรกของแต่ละโซนจะเห็นได้ว่าเรามีแถบสีประจำโซน ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเราชมอยู่ในโซนไหนของหนังสือเล่มนี้ ขณะเดียวกันหน้าที่ของแถบสี ก็จะช่วยให้ผู้ชมหนังสือสามารถเข้าถึงแต่ละโซนได้รวดเร็วขึ้น โดยการสังเกตจากสันสีบนหนังสือจากบนลงล่าง ซึ่งโซนสยามจะอยู่ด้านบนสุด และโซน สามย่านจะอยู่ด้านล่างสุด ในภาพด้านซ้ายจะปรากฏ Screen Capture ของโซนนั้น เช่น ท่านต้องการชมนิทรรศการดิจิทัล เรื่องเกี่ยวกับสยามโซน ท่านสามารถสแกน QR Code ด้านล่าง ก็จะเข้าสู่นิทรรศการดิจิทัลบน Google Art and Culture Platform ส่วนด้านขวามือจะเป็นแผนที่ขยาย เพื่อนำชมงานศิลปะในโซนสยามสแควร์ทั้งหมด โดยมีรหัสกำกับ อย่างเช่นในโซนสยามสแควร์ รหัสจะขึ้นต้นด้วย SI ตามด้วยตัวเลข ซึ่งตัวเลขนี้จะบ่งบอกถึงลำดับการเข้าชมว่าเราควรจะเข้าชมภาพนี้เป็นภาพแรก ภาพนี้เป็นภาพที่2 ภาพนี้เป็นภาพที่3 ก็คือเป็นลำดับการเดินชม เพื่อให้ครอบคลุมงานศิลปะให้ได้ทั้งหมด โดยท่านไม่ต้องเดินย้อนไปมา เมื่อเข้าสู่หน้าเนื้อหาของงานศิลปะ ด้านซ้ายมือก็จะแสดงถึงแถบว่าเราอยู่ในโซนไหน พร้อมกับสีกำกับ ตามด้วยชื่อของผลงานไทยอังกฤษ ชื่อศิลปินไทยอังกฤษ พร้อมทั้งประวัติและแนวคิด ส่วนด้านล่างจะมี QR Code ที่สามารถสแกนแล้วเข้าไปอ่านเนื้อหาประวัติแนวคิดหรือว่าผลงานอื่นๆของศิลปินแต่ละท่านที่สร้างผลงานแต่ละจุด ด้านขวามือจะปรากฏภาพผลงานซึ่งถ่ายด้วยกล้องที่มีความละเอียดสูง หากท่านต้องการชมภาพผลงานที่มีความละเอียดสูงมากขึ้น ท่านสามารถเข้าชมได้จากนิทรรศการใน Google Art and Culture ซึ่งสามารถแสดงรายละเอียดสูงสุดของผลงานแต่ละชิ้นอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันด้านมุมล่างขวามือ จะเห็นได้ว่ามีตราสัญลักษณ์ AR Scan หลังจากที่ดาวน์โหลดแอป Artivy แล้ว ท่านสามารถเปิดแอปพลิเคชันและสแกนดูว่ามีเนื้อหาอะไรซ่อนอยู่ในแต่ละภาพที่มีสัญลักษณ์นี้ ส่วนด้านล่างด้านซ้ายมือ จะมีรหัสของภาพในที่นี้ก็คือ SI หมายถึงสยามสแควร์ 001 คือภาพลำดับที่ 1 ตามด้วยชื่อไทยและอังกฤษของภาพ ส่วนด้านล่างจะเป็น Google Plus Code หรือเราเรียกสั้นๆว่า Plus Code ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ Google เพิ่งเปิดตัวในปี 2020 ตัว Plus Code นี้จะมีความกระชับมากกว่า Geotag ที่เป็น Latitude Longitude ซึ่งมีตัวเลขจำนวนมาก ยากแก่การจดจำและถ่ายทอด ตัว Plus Code นี้มีตัวเลขและตัวอักษรเพียง 7 หลัก อย่างในภาพนี้ก็คือ PGVJ บวก X8 วิธีการใช้งานก็คือเราไปที่ Google Map และพิมพ์ Plus Code ลงไปกด Enter เพื่อค้นหา ภาพงานศิลปะในจุดนั้นๆ ก็จะปรากฏขึ้น ท่านสามารถกดนำทางเพื่อเข้าไปชมศิลปะณจุดนั้นได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราก็จะดูภาพต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาโซนที่ 2 ก็คือ Lido Connect การเริ่มต้นของ Lido Connect ก็จะเหมือนกันกับโซนสยามสแควร์ก็จะเริ่มต้นด้วยนิทรรศการ Google Art and Culture ของโซน Lido Connect ส่วนด้านขวามือจะเป็นแผนที่และลำดับการเดิน เพื่อเข้าชมงานศิลปะใน Lido Connect ขณะเดียวกันหากแผนที่นี้ไม่เพียงพอท่านสามารถเข้าสู่แผนที่เสมือนที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้ ตอนนี้เราก็มาสู่โซนที่ 3 คือโซนสวนหลวง รูปแบบของโซนสวนหลวงก็เหมือนกับโซนที่ผ่านมา คือในหน้าแรกของโซนสวนหลวง ก็จะบอกว่าโซนสวนหลวงนี้มีอะไรบ้าง ในหน้าแรกก็จะปรากฏ QR Code ที่สามารถสแกนเพื่อเข้าชมนิทรรศการดิจิทัลของโซนสวนหลวงใน Google Art and Culture ได้ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นแผนที่ลำดับการเข้าชมภาพแต่ละภาพในโซนสวนหลวงนี้อยู่บริเวณไหนบ้าง หากท่านไม่สะดวกที่จะนำหนังสือติดตัวไป ท่านก็สามารถสแกน QR Code เข้าสู่แผนที่เสมือนของโซนสวนหลวงได้ สิ่งที่น่าสนใจจุดหนึ่งที่ผมอยากยกตัวอย่างก็คือภาพความละเอียดสูงที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้ อย่างเช่นภาพมังกรในโซนสวนหลวง หากท่านไปชมสถานที่จริง ท่านอาจจะไม่สามารถชมได้ครอบคลุมเท่า เพราะว่าด้านล่างของภาพมังกรจะมีระเบียงคอนกรีตบังอยู่ ท่านจะไม่เห็นภาพทั้งหมด หากท่านเดินขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะชมให้ใกล้ ท่านก็จะไม่สามารถเห็นภาพมังกรทั้งตัวได้ เพราะว่าเป็นภาพที่มีขนาด กว้างใหญ่มาก ดังนั้นเวลาเมื่อถ่ายทำเราจะต้องถ่ายทำถึง2ครั้ง ก็คือถ่ายภาพในระยะไกลและถ่ายภาพในระยะใกล้ แล้วนำภาพ2ภาพมาประกอบเข้าด้วยกัน เป็นภาพที่สมบูรณ์ ให้ท่านได้เห็นโดยปราศจากสิ่งกีดขวาง อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้และภาพในนิทรรศการดิจิทัลบน Google Art and Culture หรือจะเป็นภาพนี้ซึ่งอยู่ในตรอกที่แคบมากในสวนหลวง ผู้ถ่ายทำจะต้องถ่ายทำโดยการถ่ายภาพหลายๆภาพและนำมาประกอบให้เป็นภาพเดียวกัน ซึ่งสามารถเห็นและแสดงภาพได้สมบูรณ์มากกว่าที่ท่านไปมองจากสถานที่จริง ซึ่งมีความแคบ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่โซนสุดท้ายของจุฬาอาร์ตทาวน์ ก็คือโซน3ย่าน โซน3ย่านจะเป็นแถบสีเหลือง ท่านสามารถสแกน QR Code ด้านซ้ายมือได้ ก็จะเข้าชมนิทรรศการใน Google Art and Culture ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นแผนที่การนำชมว่าเราควรจะเดินเข้าชมตามลำดับบริเวณไหนก่อนหลัง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโซน3ย่านก็คือ นอกจากเป็นที่ตั้งงานศิลปะ โซน3ย่านยังเป็นที่ตั้งสำนักงานแกลเลอรี่ของ Art 4C หรือ Art for Community ของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วย ขณะเดียวกันก็ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการดิจิทัลฟ้าใหม่ทำให้โซน3ย่านจึงเป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ท่านสามารถสแกน QR Code ด้านบนเพื่อเข้าสู่แผนที่เสมือนของโซน3ย่านได้ ตอนนี้เราก็จะพาเข้ามาชมใน งานศิลปะในโซน3ย่าน รายชื่อคณะผู้ทำงานโครงการจุฬาอาร์ตทาวน์ และรายชื่อคณะผู้จัดทำหนังสือ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผู้สนับสนุนโครงการ โครงการจุฬาอาร์ตทาวน์หนังสือจุฬาอาร์ตทาวน์ Virtual Guide นิทรรศการดิจิทัลบน Google Art and Culture สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีผู้สนับสนุนโครงการ เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการ โดยมีผู้สนับสนุนโครงการดังต่อไปนี้ โครงการสร้างเสริมพลังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก้าวสู่ศตวรรษที่ 2 คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการศูนย์ปฏิบัติการศิลปกรรมดิจิทัลหรือฟ้าใหม่ บริษัทอุไรพาณิชย์จำกัด บริษัท UR Chemical จำกัด ATM Legacy บริษัททวีมงคลก่อสร้าง 2,000 จำกัด Google Art and Culture Artify ท้ายที่สุดแล้ว ท่านใดที่สนใจต้องการหนังสือเล่มนี้ ท่านสามารถซื้อหาได้จากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เบอร์โทร 02 218 4583 หรืออีเมล parinya.k@chula.ac.th อีเมล parinya.k@chula.ac.th.